สำหรับหัวข้อถัดไปครับก็จะเป็นรูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับในรูปแบบแรกครับเราเรียกว่า brick and mortar นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบ ธุรกิจแบบดั้งเดิมครับ ที่อะไรครับในมิติในการดำเนินการนะครับทั้งตัวผลิตภัณฑ์ กระบวนการและก็ตัวแทนในการส่งมอบสินค้านะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ขายและผู้ซื้อจะต้องมาพบปะกันด้วยตนเองนะครับตามโครงสร้างทางกายภาพนะครับเช่น ร้านสะดวกซื้อที่ต้องมีหน้าร้านมีที่ตั้งเมื่อลูกค้าเขาต้องการซื้อสินค้าเขาจะต้องเดินทางมาที่ร้านนะครับและทำการเลือกซื้อสินค้า แล้วก็ชำระเงินนะครับจึงมี คำกล่าวนะครับเรียกนะครับวิธีการแบบนี้ว่าแบบการซื้อขายแบบออฟไลน์นะครับ ร้านค้ารูปแบบนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปเป็น Click and Mortar นะครับได้โดย การเพิ่มช่องทางในการขายนะครับถ้าจากรูปเราก็จะเห็นนะครับร้านแบบเดิมๆนะครับที่ พวกเราจะต้องเดินนะครับเข้าไปซื้อของในร้านนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับสิ่งของกับเงินสดนั่นเอง รูปแบบถัดไปนะครับก็อาจจะมีการพัฒนานะครับ จากตัว brick and mortar นะครับ brick and mortar ก็คือแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งก็พัฒนาต่อมาเป็น click and mortar ได้ click and mortar นี่คืออะไรมันก็จะเป็นรูปแบบแบบ hybrid ซึ่ง มีมิตินะครับในการดำเนินการผลิตภัณฑ์และตัวแทนในการ ส่งมอบ สินค้าที่ผสมผสานในระหว่าง เรื่องของโครงสร้างดิจิตอลนะครับและก็โครงสร้างทางกายภาพนะครับ ตัวอย่างนี้อาจารย์อยากจะให้เห็นนะครับ ร้านค้าที่เห็นชัดๆที่เรารู้จักกันนั่นก็คือร้าน C1 Book Center นะครับซึ่งเป็นร้านขายหนังสือนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ ชอบที่จะไป ซื้อหนังสือในร้านขายหนังสือเพราะว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ในบางครั้งเราไปดูหนังสือแล้วก็ไปนั่งอ่านไปนั่งดื่มกาแฟกันรวมถึงอาจจะ บางวันตั้งใจไปซื้อหนังสือเล่มนี้ แต่พออ่านอ่านไปปุ๊บไปเจออีกหนังสืออีกเล่มนึงที่ชอบก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้สะดวก แต่ปัจจุบันนะครับก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือช่องทางออนไลน์นะครับอาจจะมีการ ซื้อนะครับ ผ่านแคตตาล็อกออนไลน์ อาจจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บแอปพลิเคชันนะครับซึ่ง รูปแบบการขายแบบนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันก็คือมีทั้ง2ช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีที่ ทำให้ ห้างร้านต่างๆที่เคยมีหน้าร้านก็จะเพิ่มช่องทางการจำหน่าย โดยวิธีอื่น ด้วย นะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ย Click and Mortar ก็ยังรวมไปถึงบริษัทที่ เปิดหน้าร้านอยู่ แล้วก็มีหน้าร้านทาง Facebook ทาง Instagram หรือว่าช่องทางอื่นๆ ควบคู่กันไป นะครับ ในข้อนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมองถึงจุดเด่นก็คือเรื่องช่องทาง 2 ช่องทาง แต่ก็จะมีจุด ข้อ ด้อยละกัน ข้อด้อยก็คือ การค้ารูปแบบนี้ก็ยังคงต้องหาทำเลที่ตั้งของร้านค้าที่ดี ซึ่งทำเลที่ตั้งของร้านค้าที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีอะไรครับ มีค่าใช้จ่าย ในการเช่า พื้นที่ ที่แพง ที่สูง เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการเสียต้นทุนเรื่องของที่ตั้ง นะครับ อันนี้ก็คือ Click and Mortar สำหรับอันสุดท้ายครับ รูปแบบสุดท้ายนั่นคือ Click and Click นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการดำเนินการทางธุรกิจแบบดิจิตอลล้วนนะครับ โดยการดำเนินการก็จะมีเฉพาะหน้าร้านบริการบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ไม่มีหน้าร้านที่ตั้งแบบทางกายภาพเลยนะครับ ก็จะมีกระบวนการดำเนินการของบริการ <coughs> บนอินเทอร์เน็ตผ่านช่องทางเว็บไซต์นะครับ หรือแอปพลิเคชัน และก็จะมีการส่งมอบผลิตภัณฑ์บริการต่างๆนะครับ อาจจะใช้ บริษัทขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ เคอรี่ หรืออื่นๆ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โดยสินค้าที่ เขานิยามว่า มาจากบริษัท Click and Click เนี่ยก็ได้แก่สินค้าที่มันเป็นพวกการ ขาย ผลิตภัณฑ์นะครับ ในเชิงบริการต่างๆนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตรีมมิ่งภาพยนตร์ ใน Netflix นะครับ การบริการ ขายเพลงนะครับ MP3 การเปิดช่องรายการหรือว่าการทำรายการพอดแคสต์นะครับ การแชท วิดีโอคอลและก็อื่นๆที่มีลักษณะเดียวกัน ก็ที่เป็นบริการที่ต้องใช้งานบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ในที่นี้อาจารย์เอามาให้ดู 2 รูปก็คือ Netflix นะครับ Netflix นะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นตัวแอนตี้ไวรัสต่างๆ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์สมัยก่อนเราต้องซื้อ CD มาติดตั้งในเครื่อง แต่ปัจจุบันก็ ความเร็วอินเทอร์เน็ตมันสูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องได้